โอเคแล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนลงว่าเกม World of Tank Blitz เองนะครับผมก็คือผมก็จะมา ลง mod อีกแล้วนะเวอร์ชันเจ็ดจุดหนึ่ง เอ๊ะ เจ็ดจุดแปดจุดศูนย์นั่นเองนะว่านะ ตัวการในการลง mod ก็คือ ex file x ไม่ยอมพอลเลอร์นั่นเองนะครับผม นะกดเข้าไปทีนี้แล้วก็กดนี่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  เนี่ยเอาตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละที่ดาวน์โหลด นี่ฮะแล้วก็กดแตกฟงแตกไฟล์นี่ก็ช่องนี่ผมเอามาจากช่องหิวข้าวขาหมูนี่เอง หิวข้าวขาหมูนะก็ขอว่าปกติตามไม่ได้ผมผมผมจะขึ้นมาหน้าหน้าจอเลยนะฮะโอเคกดแตกไฟล์แป๊บ กดแตกไฟล์เลยนะฮะ โอบตกลงเตะต้มนี่ก็จะแตกรอแป๊บก็ไม่แตกเยอะเท่าไหร่นะว่าแค่ร้อยสามสิบเอ็ด เอ็ม บี เองนะครับ เรา ไปจะมาสนใจไอ้ตัวข้างล่างนะฮะ สามสี่ตัวข้างหน้า ข้างบนด้วย แล้วก็กดเข้าไปเลยฮะนี่ แล้วก็สามารถกดคัดลอกไปได้เลยนะอย่ากด ยู ไอ อย่าคิดจะไปกด ยู ไอ อย่าคิดเลย เพราะผมใช้ ยู ไอ ทีแรกแบบจะกดเชิญเข้าแคมไม่ได้แบบไงแบบ <coughs> หลักไปเลย แล้วก็แล้วก็เข้าไปที่ Android Data แล้วก็เลื่อนหาบทบิตต่อนี่ไงกดเข้านี่แล้วก็ ไฟล์แพ็คแล้วก็กดวางแบบรวดเดียววางวางไปไปนึงนะ วาง เออเดี๋ยวนึงมันนานๆอะไรมากมายนะครับผมมีเนื้อ โอเคพอเราวางเสร็จแล้วก็กดก็เข้าเกมไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมานะพอดีกดเข้าเกมโดนแล้วเละ กดแป๊บบุดออกลบแม่งเรื่อยๆลบลบลบ ลบแม่งลบแม่งเออลบลบลบโอเคนะผมก็ขอขอโทษเมื่อกี้นะพอดี เพิ่มปรากฏลบไอ้หน้าจอออกนะผมมันก็เลยเด้งออกมาแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยนะฮะ ผมก็เข้าเกมหรือเข้าเกมแล้วนะครับถ้าใครเข้าเกมรออยู่ก็ต้องกดลบเกมออกก่อนนะถึงมันจะแบบ ปกตินะครับมันงั้นมันจะมันก็อาจจะไม่ติดนะนะถ้าเราไปกดลบแอปหน้าที่เราเล่นไปก่อนแล้วก็กดลบแอปในเกมออกไปนะครับถึงมันจะติดนะฮะ เข้าใจหรือไม่ฮึพี่น้องอะไร อ่า ว่ารู้ไหมว่ามันจะติดหรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกัน คนรู้ไหมล่ะผมโง่ไง เดี๋ยวแป๊บประสานข้อมูลประสานข้อมูลทำไมมึงนานงี้วะ รอเป็นชาติเลยนะครับเออ ตกลงมันติดไหม ทำไมตัวรอบข้างกูหมูไม่มีอะไรมา เติมอีกแล้วเว้ย เฮ้ย ยิ้มไหวเมื่อกี้เมื่อกี้มึงเนี่ย โอเคนะแม่งลายเฮียอะไรเนี่ย โอ้ my god เออว่ะ ดูไปดูมาก็สวยกันนะ อืม ขายทิ้งขายทิ้งอ่า แม่ง เปิด อี เจ็ดห้า นี่ผมยังอัพไม่เสร็จนะครับเข้าใจไหมครับถ้าอัพเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะรีบมาลงเลยนะครับเข้าใจไหมครับอี อย่ารีบแล้วกันนะครับเข้าใจไหมครับ นะผมก็จะไปสร้างห้องเลยละกัน อี เจ็ดห้าแหละปะเนี่ย เออ เสียงไม่เปลี่ยนนะเสียงอ้าวเหี้ยเสียงเจ็บตอนที่หมายเลยเจ็บแบบ โอเคแล้วจะเราก็แม่งเป้าเปลี่ยนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เป้าเปลี่ยนแบบปูอะ เป้าเปลี่ยนนะฮะ เออสีเหมือนจะไม่เปลี่ยนเปลี่ยน โอเคไอ้เหี้ยนี่เปลี่ยนล้านเปอร์เซ็นต์มันดาวรถปะเฮ้ยไม่ดาวรถ ฟังเสียงปืนหน่อยเสียงเสียงเปลี่ยนเปล่าวะ โอเคแม่งเปลี่ยน เปลี่ยนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่หา หิวแค่มือเลยนะครับผมผมจะมัน ผมจะเอาไว้ตอนด้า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 นขวาแล้วกันนะด้านขวามั้งนะ ซ้ายหรือขวานี่เหรอไม่รู้ มันเอาว่าแม่งสองข้างเลยแล้วกัน โอเคเสียงเปลี่ยนนะครับผมแต่ผมไม่รู้เออยันแม่เออโอเคนะผมธงก็เปลี่ยนเป็น รูปปูงูนึงยิงแม่ง โอเค แล้วก็เท่าที่ผมเห็นนะ ตรงแบบเปลี่ยนมันจะเป็นแบบ มันเป็นของ เจ็ดจุดเก้า อ่ะเข้าใจไหมผมแบบน่าลอง เจ็ดจุดเก้า เลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมเข้าใจไหมครับเพื่อทำให้คลิปของคุณสามารถไปอยู่ที่เอ่อ สวนสาธารณะได้แบบอีไม่มีอะไรมากั้นเลยนะฮะ อ่ะก็ อย่าอย่าจะเพิ่งหนีนะครับก็คือแบบ กำลังปั้นนี่อยู่กำลังปั้นนะครับผมสักวันต้องได้ดูน้องอีร้อยแน่นอนนะก็ตอนนี้ก็ จนๆหน่อยนะก็นะ เป็น ก็นั่นแหละ บ้าบ้า เดี๋ยวก่อนไปขอยิงสักแป๊บ ขอยิงแป๊บ บายบาย